Primus Auto House นะครับเราได้รับคัดเลือกจากทางบริษัท Mercedes-Benz ที่ประเทศเยอรมันนะครับเพื่อให้เข้าร่วมในโครงการ Choice of Overseas ในโครงการนี้จะเป็นการยกระดับมาตรฐานของโชว์รูมและศูนย์บริการในรูปแบบใหม่ โดยทุกอย่างเนี่ยจะมุ่งไปที่ลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลางอย่างแท้จริง ด้วยเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นที่มาของสโลแกนของบริษัทเราว่า Primus Auto House เปิดประสบการณ์ใหม่เพื่อความพึงพอใจสูงสุดครับ สำหรับลูกค้า Maybach เนี่ยอยากให้มั่นใจเลยนะครับว่าท่านจะได้รับการดูแลจากมืออาชีพ ห้องที่เรานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่เราเรียกว่าเป็น Maybach Exclusive Lounge นอกจากนั้นแล้วเรายังได้เตรียมเรื่องของ Maybach Crew เป็นผู้ที่ดูแลลูกค้า Maybach อย่างใกล้ชิด ทีมช่างของเราเองเราก็ได้ส่งช่างที่มีความสามารถเพื่อเข้าไปอบรมคอร์สต่างๆ ในการดูแลรถ Maybach ด้วย นั่นคือสิ่งที่เราเตรียมเอาไว้สำหรับลูกค้าของเราครับผม